ที่แอนปักหมุดให้นะคะ สามารถโหวตรางวัลให้ได้นะคะ เข้าไปกดโหวตกันเนาะคนละ1ข้อความนะคะ เป็นกำลังใจทั้ง 1,900 คนเนี่ยนะคะ ก็ข้อความละ6 บาท นะคะ สวัสดีค่ะซอ สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพลงแฟนคลับบ้าน AB แล้วก็รวมไปถึงแฟนคลับหมอลำสุขุสุคนค่ะ ขอบคุณพี่ปลา ส่งดาวมาให้100ดวงขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่ปุ๊ก พี่ปุกปุยคิดฮอด100ดวง FC จากสปป.ลาวนะคะ สวัสดีค่ะ พี่น้องทั้งฟังเล่าน้ำนะคะ แอนมีแผนสิไปแบบ อันนี้อยู่เด้ไปไหว้พระ ดีจ้าซอ สวัสดีค่ะ ขอกำลังใจในช่วงนี้ช่วยไปซื้อบัตรบอสด้วยนะคะ ขอบคุณพี่ปุญญาลักษณ์นะคะ75ดวงขอบพระคุณค่ะ เอา1 นาทีครึ่ง นะคะ คิด ขอบคุณดาว100ดวงจาก จะอ่านถูกไหมอ่ะ ตุ้มเหรอ ต้วม <laughs> อ่านว่าไงอ่ะ ขอบคุณพี่นัดดานะคะ50ดวง สวัสดีค่ะพี่แอนสวยเสียงดี FC ศรีสะเกษค่ะ ติดตามตลอด สวัสดีนะคะ ขอบคุณพี่ชนิดาด้วยนะคะ ดาว50ดวง ขอบคุณพี่เหมียวเหมียวค่ะ100ดวง แอนแต่งหน้าบ่อย ถ้าจะแต่งให้เนียนต้องโกนขนหน้าไหมอ๋อ แอนไม่มีขนหน้านะคะ โชคดีอย่างหนึ่ง เมื่อคืนนอนไม่หลับ ขอบคุณพี่สิริพรนะคะ ดาว50ดวง พี่แอนเป็นพี่สาวน้องชมพู่เหรอ อ๋อไม่ค่ะ แม่ปาน เข็มกมลชัย ขอบคุณพี่ปัญจาด้วยนะคะ ดาว50ดวง ขอบคุณพี่เดือน ซอจะไปไหนวันนี้มีอัดเสียงนะคะ ประมาณนี่แหละ สักหน่อยมาไลฟ์ก่อน ดึกๆ ขอบคุณพี่คอสนะคะ50ดวง รอซอทั้งวันเลยฮักเด้อขอบคุณนะคะ 2,200 คน คือวันนี้ไม่ได้แจ้งก่อนนะว่าจะมานะคะ ความคิดถึงจากการทรวิชัยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่อ้อยนะคะ ส่งดาวให้50ดวง ขอบคุณ100ดวงจาก หนูน้ำนะคะ สวัสดีค่ะ AB บอกหักอีกแน่ได้บอก ขอบคุณคนที่ร่วมปาร์ตี้ดาวกันทั้งหมดด้วยนะคะ คนยาโสเบิง ฝากเข้าไปโหวตด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะที่แอนปักหมุดอยู่ข้างล่างนะคะ ขอบคุณพี่สุวิทย์ด้วยนะคะดาว75เชียร์แม่แอนพ่อบอยขอบคุณพี่สาว พี่พวงปากกาด้วยนะคะ50ดวง จะเห็นหน้าบอสไหมคืนนี้ <laughs> ไม่ทราบเหมือนกันน่าจะไม่ค่อย สู้ดีเท่าไหร่นะทางนู้น ขอบคุณ ร้องไห้กับบอสจนตาบวมเลยค่ะหนู FC บ้าน AB เสียงบอสคือแบบ เข้าใจความรู้สึกค่ะ FC กทมหลังแอน สวัสดีครับคุณแอนอนุพยายามอ่านสวัสดีครูโอ่งค่ะครูโอ่งมาปีปทุมนะคะ75ดวง สวัสดีค่ะครู สวัสดีก่อนนอนพี่แอนสวยมากรักซอสวัสดีคุณแอนค่ะ คือแบบต้องเหลียวเบื้องไกลๆอ่ะขอบคุณพี่เดือนนะ100ดวงสวยมาก FC จากเกาหลีสวัสดีพี่น้องคนไทยที่อยู่ทางต่างประเทศน้ำนะคะ ทักทายกันเขามาได้ค่ะ TikTok อาจจะไม่ได้ไลฟ์นะคะคืนนี้ช่วงนี้ก็จะยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นหน่อยนะคะ ส่งความคิดถึงขอบคุณน้องดาวด้วยนะ130ดวง ขอหอม หอมหัวใหญ่หรือว่าหอมอย่าง คุณพ่อบอยไปไหนคะคุณแม่แอนขอบคุณพี่ยุพาพันธ์310ดวงนะคะขอบคุณค่ะ โอ้ สวัสดีค่ะ FC ครับผมรักแอนออดีขอบคุณค่ะ FC จากอุบลสู้ๆนะคะ ขอบคุณค่ะพี่น้องขอบคุณทุกๆกำลังแรงใจที่ส่งมาให้นะคะ FC จากพัทยาจะมีโอกาสได้เจอบนนอพี่ประกายเดือน ขอบคุณพี่แสงระวีด้วยนะคะดาว50ดวงสวัสดีหมอแยมสวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่อุไรด้วยนะคะสวยจัง ขอบคุณค่ะพี่โยธิน ขอบคุณพี่ออฟนะคะ ขอบคุณพี่สิริชนกนะคะดาว50ดวงพักผ่อนเยอะๆวันนี้ก็นอนทั้งวันเลยขอบคุณพี่ก้องนะคะกุ้งพี่กุ้ง75ดวงสวัสดีค่ะพี่เสริมชัย สวัสดีค่ะน้องแอนจากพี่วิลาวันนะคะ คนงามเต็งจังใดกะงามเนาะรอทั้งวันหนูขอบคุณค่ะพี่พิมพ์ ขอบคุณพี่วริศราดาว100ดวงสวัสดีค่ะพี่แอนผมชื่อหนึ่งสวัสดีค่ะ คนหนาหักอกหักบ่คือแมนบอ กดโหวตให้ก็ได้นะคะ รางวัลข้างล่างจะเป็นหมอลำฟีเวอร์นะคะ ซึ่งปกติเนี่ยข้าเจ้าสิมีแต่ศิลปินดาราแล้วก็จะมีเกิร์ลกรุ๊ปมีต่างๆเนาะที่นี่ มีรอบเนี่ยก็คือมีหมอลำเขามานำซึ่งหมอลำผู้หญิงก็จะมีหลายคนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าฝากโหวตให้แอนน้ำเนเดอร์อยู่ข้างล่างนะคะ คนละหนึ่งข้อความเนาะเป็นกำลังใจให้แอนด้วยก็แล้วกันนะคะ จะมีลิงก์อยู่ด้านล่างนะคะ ฝากเป็นกำลังใจร่วมโหวตให้กับแอนด้วยนะ FV118 นะคะ หมอลำหญิงฟีเวอร์ 2021 นะคะ เดี๋ยวแอนจะไปรับรางวัลประมาณเดือนหน้านะคะ ต้นเดือนหน้า ถ้าเกิดได้เด้ ถ้าเกิดบ่ได้ก็คือบ่ได้รับ กดลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ สวัสดีค่ะซอ น้องแอนสบายดีค่ะ สวัสดีน้องแอน FC ไต้หวัน ขอบคุณค่ะพี่พนา สบายดี ขอบคุณพี่เสือดาวด้วยนะคะ ดาว50ดวง FC ทาง อันมันอะไรไหนอะคะเวียงจันทน์บอ morning น้องแอนFC ขอบคุณพี่อรุณศรีด้วยนะคะ100ดวง ปิดตำนานบอกจอบร้อยคือหยัง มาแล้ว สวัสดีค่ะ สู่ด้วยน้องแอน ขอบคุณค่ะ ส่งกำลังใจเอาขอบคุณนะคะ บ้านเอบีลืมส่งกำลังใจให้บอสด้วยนะคะ ส่งกำลังใจให้คุณลุงด้วยนะคะ ส่งกำลังใจให้ทั้งคู่ สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เช่นเดียวกันค่ะ ช่วงนี้สถานการณ์ก็คือสิเป็น feel แบบประมาณว่า ยังไม่แน่นอนนะคะ งานแอนก็เลื่อนเหมือนกันเนาะ เปลี่ยนสวยน่ารัก สวัสดีค่ะ มาทันค่ะ รักรักอรดีขอบคุณดาว 99 ดวงด้วยจากพี่รักกันเมื่อยังหายใจนะคะ ขอบคุณพี่เบิร์ดด้วยนะคะ ดาว 50 ดวง FC จากสุรินทร์สวัสดีค่ะ พี่สาวสศิธรภูเพนสวัสดีค่ะ พี่แอนคนสวย น้องมินนี่นะคะ คิดถึงครับ คิดถึงเหมือนกันนะ สวัสดีค่ะซอ ซื้อดาวบ่เป็นขอบัญชีได้บ่ ซื้อดาวบ่เป็นบ่เป็นอย่างค่ะ ซอให้กำลังใจ อ๋อ ให้กำลังใจแล้วค่ะ ซอกับบอสใส่เสื้อยี่ห้อเดียวกัน อ๋อ ขอบคุณพี่ณัฐกรนะคะ ดาว50ดวง สู้ค่ะ สวยวันสวยคืน สวัสดี 2,100 คนในช่วงนี้นะคะ สวัสดีน้องเอโอ ซอเอาเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆนะ สวัสดีพี่แอนเอบี ไม่มีดาวแต่มีใจใช่ FC หน้าใหม่เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณดาว200ดวงจากพี่อุด้วยนะคะ งานโดนยกเลิกรู้เรื่องแล้วเขาไปเบิ้งไหลอยู่ค่ะ เป็นกำลังใจให้เด้อเดี๋ยวบ้านเอบีน่ากำลังจะรวบรวมเหมาบัตรให้คุณลุงอยู่นะคะ ตอนนี้ พี่แอนอรดีชอบสีอะไรคะ แต่ก่อนอะแบบก็ชอบสีชมพูสีฟ้าอะไรประมาณนี้แหละหวานๆเนาะแต่ตอนนี้ก็เหมือนแบบ ได้หมดค่ะแต่ว่ายกเว้นสีดำ สวัสดีค่ะเป็นกำลังใจให้ขอบคุณพี่นารัตดาด้วยนะคะหักเดอร์อรดีขอบคุณพี่กิ๊กค่ะ เป็นกำลังใจให้สาวแอนขอบคุณพี่ซัน แอนสุสุ ดูแลสุขภาพค่ะพี่น้องช่วงนี้กะ เมื่อกี้ฝนตกมั้ง ขอเลขแน่โอ้ยหนูบ่เล่นเลขเลย ขอให้ถูกหวยนะคะ พี่น้องมืออื่นอย่าลืมกดโหวตให้แอนหน่อยนะคะที่แอนปักหมุดด้านล่าง ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยนะ
ความเหงา มาตามซ้ำๆจองจำด้วยคำ
สู้ๆนะพี่แอนขอบคุณพี่กิติเอ้ยน้องกิติพงษ์ด้วยนะคะน้องเนาะ50ดวง สวัสดีคำเตยคิดถึงเหมือนกัน รัก AB ฝากเป็นกำลังใจให้คุณลุงเลยเด้อค่ะอยู่ในบ้าน AB ผู้ใดว่าข้าในเขาบ้าน AB เซิร์ชเขาไปหาเลยเขาเป็นสมาชิกน้ำกันใดนะคะ สวยแล้วก็เก่งแล้วเอาอีกสักหน่อยแอนก็จะไปห้องอัดนะคะ สวัสดีค่ะซอใจกันร้อย ขอบคุณพี่ป๋อมนะ ขอบคุณพี่พัชนิดานะคะ ขอบคุณคุณน้องนะคะดาว55ดวงมาจากกินตำบักหุ่งย่ำดึกโอ้ยแต่แสบแท้ ได้ยินอยู่ได้ยินทุกคำ
ที่จะพยายามขอโทษทุกอย่างแต่หัวใจ น้องกำลังพัง
เลิกกับแฟนแล้วเหรอดีแล้วล่ะเอา พี่แอนชอบกินอะไรคะ
เงียบไป
นักซอขอหวยหน่อย แอนเป็นแฟนบอยบอ ขอบคุณพี่ลิซ่า ดาว200ดวง ภูเก็ตมีแต่แดดครับ สดใสสุดตอนแลนงานทุกมือข่อยจนสิไหน้ำเป็นตะเมย <laughs> ธรรมดา ให้กำลังใจคุณลุงหน่อยให้แล้วค่ะให้แล้ว เป็นกำลังใจให้นะคะ พรุ่งนี้หวยออกขอให้ถึง คืนนี้มีไลฟ์อีกไหมอ๋อแอนน่าจะไปไลฟ์ในช่วงที่แอนอัดเสียงอะค่ะ สวัสดีค่ะซอกินฮอดหลายเอามือนี้กะ บรรยากาศมันก็สิแบบเศร้าๆเหงาๆแนวเนาะ แต่แบบคือก็ มันก็ต้องผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ซออย่าลืมไลฟ์สดคู่บอสให้กำลังใจบอสหน่อย หนูคิดว่าตอนนี้คือ คุณลุงเขาก็น่าจะแบบยุ่งอะค่ะ
บ่ว่าเลยบ่ต้องห่วงน้องบ่เป็นหยัง ได้ยินอยู่ได้ยินทุกคำ
เป็นกำลังใจทุกๆเรื่องนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณพี่โบวี่ด้วยนะคะ
แต่หัวใจน้องกำลังพัง หมดความหวัง
วันนี้พี่โหวตไป5ข้อความขอบคุณค่ะ
เงียบไป แล้วสิให้
FC จากอุบลค่ะพี่แอนขอบคุณค่ะ กินข้าวหรือยังกินแล้วค่ะพี่กุ้ง
ที่ดี ฮักไอ้เพียงใด
FC ครับ
ตอนนี้แม่นอีหลี
พี่โตนฮอนาแมน <laughs> ขอบคุณพี่โบนะคะดาว99ดวงรักซอให้กำลังใจบอส ก็ ให้กำลังใจกันนะคะ สวัสดีค่ะ FC จากสกลนคร ขอบคุณพี่ตีบุปผาด้วยนะคะ ขอบคุณพี่จุ อะไรเนี่ยอ๋อจิตธนา50ดวง เดี๋ยวมันก็ผ่านไปใช่ วันนี้ปัญหาเยอะมากทุกคนจะว่าเรื่องอีหยังเป็นเรื่องอีหยังแน่นอนนี้ตำกันสวดๆอยู่ สวัสดีค่ะพี่แอนรักฮักจากประเทศลาวนี่ขอบคุณจ้า FC อุดรค่ะซอ ขอบคุณทุกๆกำลังใจเลยนะคะ จริงๆแล้วหนูก็ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนแหละที่กำลังเจอกับปัญหา แม้กระทั่งแบบในตัวของเราเองอะเราก็ยังมีปัญหาเลยนะคะมันก็มีวันที่ดีและไม่ดีบ้างแหละเป็นธรรมดา วันที่เราเจอปัญหาเราก็ต้องตั้งสติแล้วก็ผ่านไปให้ได้นะคะ AB House ให้กำลังใจนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณสุภาวดีนะคะ75ดวง สู้ๆติดตามชีวิตซอกับบอสจนจะเป็นหมีแพนด้าแล้วขอบคุณนะคะ ติดตามกันไปมากเยอะๆติดตามกันไปนานๆนะคะให้กำลังใจกันเนาะ วันนี้ก็ <laughs> จริงๆเราเครียดนะนี่เครียดเด้แต่ว่าก็อย่าก็เห็นว่าแบบทุกคนถามเสียก็เลยแบบก็ต้องมาไลฟ์สดจังสิแหม สวัสดีพี่บาส ขอบคุณพี่แองเจิลนะคะดาว50ดวง FC จากเกาหลี สวัสดีตอนดึกครับซอแอนพี่แสงตะวัน ขอบคุณพี่หนุ่งหนิงนะคะดาว50ดวง สวัสดีคนสวยขอบคุณค่ะพี่พิกุล ส่งกำลังใจให้คุณลุงเช่นกัน เป็นกำลังใจให้คำเตยด้วยนะพยายามลดน้ำหนักอยู่ <laughs> ขอบคุณดาว100ดวงจาก พี่ การธนิตหรือว่าพี่นิดนะคะรักซ้อมเหมือนเดิมอย่าทิ้งกันไปไหนนะทุกคน อยู่ด้วยกันนานๆ คือบางทีการที่เราบอกคนอื่นสู้อะค่ะทุกคนมันเป็นเรื่องที่แบบพูดได้ง่ายมากเลยแต่ว่า คนที่เขาเจอปัญหา มันทำได้ยากมากเลยนะ มันก็เลยเหมือนกับว่ามันอาจจะเป็นคำที่พูดง่ายอะแบบสู้ๆนะสู้ๆนะสู้ๆนะอะไรเงี้ย FC หนองคายขอบคุณค่ะพี่แจ๊ค สู้ๆครับ แต่คือมันเหมือนกับ คนที่เขาแบบที่เขากำลังเจอปัญหาค่ะมันเหมือนกับเขาก็ต้องแบบ ใจแข็งมากๆ รักพี่แอนขอบคุณค่ะ คิดถึงค่ะพี่ปุ๋ย เขียนแล้วมันหายไปเอาฝากโหวตด้วยนะคะด้านล่างที่แอนปักหมุดไม่รู้เห็นไหมนะ เดี๋ยวแอนพิมพ์ให้อีกที่หนึ่ง รักซอ ส่งให้กำลังใจบอสหน่อย อ๋อ ให้แล้วค่ะ พิมพ์ไปแล้ว ขอบคุณนะคะ ทันทัน คืนนี้แหละคุณออเป็นกำลังใจให้คุณออเดอร์ เอบีรักน้องแอน อุปสรรคมีไว้พุ่งชน สู้ๆนะคะ ปัญหามีไว้แก้ วันนี้ดูเศร้าใช่ มันแบบ มันมีแต่เรื่องอ่ะ ขอบคุณพี่ยุพาพันธ์ มูเจ้าแยกถามข่อยดูด้วยข่อยไห้เด้ <laughs> มีกำลังใจให้นะครับต้องบอยได้แอนขอบคุณค่ะ
คำว่าแฟน
โทรหาคุณลุงหน่อย
ความดีของ
สู้ๆค่ะ ดาว100ดวง กายคิดฮอด พี่แอนคิดฮอดเหมือนกัน
อาย
คือหนูแบบทำอะไรไม่ได้แหละทุกคน คือนอกจากคำว่าแบบให้กำลังใจนะอะไรเงี้ย คือมันก็มีแค่นั้น
พิสูจน์
แต่
แล้วถึงความแน่วแน่
มันก็
ต้องยอม
ทำอะไรไม่ได้อะค่ะ
ต่อใจ บอกอย่างไม่อายว่าเคยมีชายหมายมัน เข้ามาพัวพันก่อนหน้าอายนั้นมากมาย
ขอบคุณค่ะกำลังใจจากน้องนภัสนงนภัส ขอบคุณพี่แสงตะวันด้วยนะคะ50ดวง บ่มีเงินแต่มีหัวใจ <laughs> รักน้องแอนค่ะ
ใครสักคน
มาเห็นหน้าซอยิ่งเลยค่ะ คือยังไงคะ
อาย
ว่าสิบ่ไล่แต่ว่ากับแบบพี่น้องก็ถาไงก็เลยแบบแอนก็เลยเข้ามา
ผู้ทน อยู่ช่วยยามยากเป็นหลักให้พิงยามจน
พอแล้วสำหรับเหตุผล ที่ใจจะเทคะแนน สวัสดีพี่ยุวพันธ์ด้วยนะคะ พี่อยู่ในขอนแก่นเพิ่งมาตามน้องแอนขอบคุณค่ะพี่ อยู่ในตัวเมืองเลยเหรอคะ
บุญคุณยิ่ง
สวัสดีค่ะ พี่เอมิกา แพ้ใจคนดี วันนี้บรรยากาศเศร้าจังเลย เป็นกำลังใจให้
จากวันนี้ไปใจพร้อมกับการมีแฟนเรี ยกนางนำหน้าชื่อแทนคำว่านอสอ
พี่น้องที่ถามดูคอยไห้เด้
ยอม
คุณลุงก็มีปัญหา หนูก็มีปัญหาพอดีนะวันเนี้ย จับมือไว้แล้วไปด้วยกันใช่ค่ะ หนูก็เลยแบบเงียบๆอ่ะวันเนี้ย
มอบคำว่าแฟนตอบแทนความดีของอายบุญคุณยิ่ง ใหญ่ น้องขอมอบใจทดแทน
ขอบคุณนะคะน้องเพลง
จากวันนี้ไป
น้ำตาพี่ก็จะไหลยิ้มยิ้มยิ้ม
ใจของกับการมีแฟน
เรียกนางนำหน้าชื่อแทนคำว่านอสอ ก็ ยอม ใช่ กอดกอดขอบคุณนะคะทุกคน ขอบคุณกำลังใจอย่าลืมไปโหวตให้หนูด้วยนะข้างล่าง หมอลำฟีเวอร์ เปิดเพลงบิวแล้วนึง ช่วยใครใครมีความสุข สู้ๆค่ะ ขอบคุณนะคะ FC ใหม่ขอบคุณค่ะพี่อามี่ ขอให้ สิ่งที่เรากำลังจะเจอเนี่ย มันผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆนะคะ ยิ้มเข้าไว้ขอบคุณค่ะ ดาว100ดวงจากพี่ อุ ขอบคุณพี่ออดแอดด้วยนะคะ หนูจะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวหนูได้เวลาแล้ว หนูมาแป๊บเดียว ขอโทษทุกคนด้วยที่หนูอยู่ด้วยนานๆไม่ได้ เพราะว่าช่วงนี้หนูก็ยุ่งด้วยเนาะ แล้วก็ต้องเคลียร์ตัวเองในหลายๆอย่างนะคะ ก็ มัน ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณดาวทุกดวงเลยที่ส่งมาให้นะ เดี๋ยวหนูจะไปอัดเพลงต่อ ก็คงดึก อย่าไปมือจับมือกันแบบนี้ตลอดไปเราเป็นคนที่เป็นใครก็ไม่รู้ วันนี้ต่อกันตลอดไป ขอบคุณพี่ปุ๋ยด้วยนะคะ ขอบคุณพี่มุกดา75ดวง กำลังใจคือดีที่สุดคือกำลังใจตัวเอง ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะคะ นอนหลับฝันดีนะทุกคน